มองโลกในแง่ร้ายก็คือ pessimista นะคะ ถ้าเป็นฉัน sono pessimista ผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะ คุณก็ sei pessimista ผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนกันอย่างที่ระดาบอกนะคะ ถ้าเป็นพวกเรา siamo pessimisti เปลี่ยนจาก R เป็น E เท่านั้นนะคะ ใช้กับคำกริยา essere นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพวกคุณก็ siete pessimisti นะคะ โอเคนะคะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ